ในปัจจุบันพบว่าเครื่องสำอางที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนั้น มีเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารต้องห้ามเป็นจำนวนมาก จึงเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพพิมพ์พักในการคิดที่จะผลิตเครื่องสำอางที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน ปราศจากสารอันตราย และมีคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับสากล เพื่อให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากภูมิปัญญา และนวัตกรรมธรรมชาติ จากพืชพันธุ์และสมุนไพรไทย กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์จากเห็ดเยื่อไผ่พิมพ์พัก ผลิตภัณฑ์ของพิมพ์พักมีขั้นตอนกระบวนการผลิตตั้งแต่การเพาะปลูก พืชพันธุ์และสมุนไพรตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ จนถึงการแปรรูปเป็นเครื่องสำอางจากธรรมชาติ โดยมีการนำพฤกษเคมีจากเห็ดเยื่อไผ่มาผสมผสานการสกัดจากพืชพันธุ์และสมุนไพรต่างๆ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ไม่แพ้สารสกัดทางวิทยาศาสตร์ มีความปลอดภัยสูง โดยเลือกใช้เห็ดเยื่อไผ่สายพันธุ์จีน เพาะปลูกในระบบอินทรีย์ และนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว กาบมะพร้าวแห้ง ทลายปาล์ม เหง้ามันสำปะหลังมาใช้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นภูมิปัญญาไทย และวัฒนธรรมเชิงสุขภาพ ที่สืบทอดกันมายาวนาน ที่พิมพ์พักนำองค์ความรู้มาผสมผสานต่อยอด มีการนำรูปดอกพุดตาล ดอกไม้จากสวรรค์บนหน้าบันวัดปิตุลา ราชรังสฤษฎิ์วัดคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรามาออกแบบเป็นตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ สะท้อนให้เห็นถึงความภูมิใจต่อผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นฉะเชิงเทราที่สามารถพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีจุดเด่น จุดขายสู่ตลาดสากล
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ นับว่าเป็นสิ่งที่ เป็นนวัตกรรมจากธรรมชาติโดยแท้ เราดูแลเห็ดในแปลงของเราด้วยความพิถีพิถันไม่มีการใช้เคมี หรือยาฆ่าแมลงหรือไล่แมลง จากดอกเห็ดสู่ห้องผลิตของเรา ซึ่งเรามีห้องผลิตมีองค์ความรู้ของเราเองนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข ผ่านอย.ได้รับมาตรฐานมผช.แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย เครื่องสำอางจากธรรมชาติของเราไม่มีเคมีที่เป็นอันตราย โดยเราพัฒนาต่อยอดมาจากผลิตภัณฑ์เดิม นั่นก็คือตัวเห็ดเยื่อไผ่เพิ่มสารสกัดธรรมชาติเข้าไป เช่น สารสกัดจากแตงกวา สารสกัดจากว่านหางจระเข้ และเพิ่มความเป็นอัตลักษณ์ของฉะเชิงเทรานั่นก็คือสารสกัดจากข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นบอกว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยสารสกัดจะช่วยเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บ่งบอกถึงของที่มาจากภูมิปัญญา เป็นนวัตกรรมธรรมชาติใช้ดอกปีดอกแก้ว ดอกกระดังงามาสกัดเป็นกลิ่น แล้วก็ใส่ไปในตัวผลิตภัณฑ์ ช่วยให้หอมผ่อนคลาย นอกจากการผลิตเครื่องสำอางที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคแล้วนะคะ เรายังมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชน เราจะมีการสอนให้ชุมชนเพาะเห็ดโดยที่เราจะใช้ตะกร้าเป็นแปลงจำลองสาธิตนะคะ แล้วก็ให้แต่ละคนไปดูแลที่บ้านนะคะ เมื่อมีผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะรับซื้อนะคะ
กลุ่มพิมพ์พักได้รับการส่งเสริมทักษะความรู้โดยเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KBO จังหวัด จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทรา มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา การส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทำให้กลุ่มพิมพ์พักได้มีทักษะและองค์ความรู้ที่สามารถพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ OTOP ให้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากธรรมชาติที่ดีมีคุณภาพ มีมาตรฐานรองรับ โดยผลิตภัณฑ์ยังคงใช้ทรัพยากรและแรงงานในท้องถิ่น อันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และนำพาให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สร้างผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากทุนทางสังคม องค์ความรู้ดั้งเดิมบนพื้นฐานทรัพยากรท้องถิ่น และมรดกวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์มาพัฒนาต่อยอดยกระดับคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสนองความต้องการของลูกค้า และเป็นที่ยอมรับสู่ตลาดสากล และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ความรู้ด้านการเพาะปลูกพืชพันธุ์และแปรรูปผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอีกด้วย